Hi everyone, welcome to Crystal Tutor. มาต่อกันที่คำศัพท์หน้าที่ 9 ท่อนล่างแล้วนะคะ มาดูเลยมีอะไรบ้าง คำแรก over there ค่ะ over there over there แปลว่าตรงนู้นค่ะ ตรงนู้น over there ตรงนู้นนะคะ เอาไว้ชี้บอกสถานที่มันอยู่ตรงไหนนะคะ อยู่ตรงนู้นไกลๆหน่อย ต่อไปค่ะ often often อุ้ย often แปลว่า บ่อยนะคะ บ่อยๆนะ order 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 แปลว่าลำดับค่ะ เรียงลำดับอะไรเงี้ยเนาะ หรือแปลว่าคำสั่งก็ได้นะคะ order แปลว่าลำดับ หรือแปลว่าคำสั่งนะ ต่อไป opposite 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 แปลว่า ตรงข้ามค่ะ ฝั่งตรงข้าม นั่งอยู่ตรงข้ามกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไป pain pain แปลว่าเจ็บปวดค่ะ ความเจ็บปวด เราลืมคำว่าความเจ็บปวด ต่อไป proud นะคะ proud แปลว่า ภูมิใจค่ะ ปกติมักจะมี of ตามหลังเลยนะ proud of นะคะ proud of ภูมิใจนะ ต่อไป people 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 แปลว่าผู้คนนั่นเองนะคะ ถ้าคนเดียวคือ person แต่ถ้าหลายคนเขาเรียก people นะคะ ผู้คน ผู้คนหลายคน ต่อไป problem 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 แปลว่าปัญหาค่ะ What's the problem มีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยนะคะ I have a problem ฉันมีปัญหาอะไรอย่างนี้ Prepare ค่ะ Prepare prepare แปลว่า เตรียมค่ะ เตรียม เตรียมตัวเนาะเตรียมตัว เตรียมรับมืออะไรอย่างนี้เนาะ ต่อไป picture picture หลายคนน่าจะเคยเจอคำนี้แล้วแหละแปลว่ารูปภาพนั่นเองเนาะ picture รูปภาพ ต่อไป plenty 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 แปลว่าเหลือเฟือค่ะ มีเยอะแยะเหลือเฟือเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหลือเฟือ ต่อไป pull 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 ก็ดึงค่ะ pull แปลว่าดึง มีใครรู้จักภูกระดึงไหมมีใครเคยไปภูกระดึงไหมคะวิธีการจำคำนี้นะคะ ภูกระดึง ภูกระดึงไงภูกระดึงซะนะคะภูกระดึงนะคะภูกระดึงนะภูก็แปลว่าดึงนั่นเองนะคะภูกระดึง ภูกระดึง ไปจำมาเนาะ12คำนี้นะคะคำศัพท์ด้านล่างของหน้า9นี้จำแม่นแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอหน้าก็คือคำศัพท์หน้าที่10แล้วนั่นเองนะคะ มีคำศัพท์ทั้งหมด14หน้านี่เราใจถึงหน้าที่10แล้วนะทุกคนสู้ๆนะคะเหลืออีกไม่นานเราก็จะท่องกันครบทั้งหมดแล้วเนาะโอเคเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย